สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Manga World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของพลเอกนั่นเองนะครับ ดูเหมือนว่าในตอนนี้เนี่ยเราก็จะเห็นพลเอกกันมาหมดแล้วนะครับผมใน 3 พลเอกที่เรียกได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปอะเนาะสมัยก่อนก็จะเป็นอาคาอินุอาโอคิยิแล้วก็ตัวของคิซารุถูกไหมตอนนี้ทั้งอาคาอินุแล้วก็ตัวของอาโอคิยิก็ไม่ได้อยู่ใน 3 พลเอกแล้วนั่นเอง โดยอาโอคิยิเองเนี่ยก็ได้ออกไปนะครับแต่ก็ยังดูอยู่ในหน่วยซอสอะถูกไหมส่วนในทางของอาคาอินุเองทุกคนก็คงจะได้รู้นะครับผมว่าอาคาอินุเองเนี่ยได้ขึ้นเป็นจอมพลหรือว่าเป็นผู้บัญชาการกองทัพเรือนั่นเองทีนี้เองเนี่ยนะครับเราก็เลยอยากจะมาพูดวิเคราะห์กันขำๆซะหน่อยละกันนะว่าเฮ้ยไหนๆเราก็ได้เห็นตัวของอารามากิหรือว่าตัวของเรียวคุกิวกันไปแล้วอะตอนนี้เองเนี่ยพลเอกก็มีค่ะมีตัวของเรียวคุกิวมีตัวของฟูจิโทระแล้วก็มีตัวของคิซารุถูกปะเฮ้ยใครเนี่ยมันดูจะเป็นคนที่โหดที่สุดใน3พลเอกตอนนี้นั่นเองนะครับแน่นอนพลเอกเนี่ยหลายๆคนมักจะมองว่ามันไม่ได้เก่งขนาดนั้นแต่ผมเองเนี่ยมองว่าพลเอกโคตรเก่งมาเลยตลอดเลยนะครับอันนี้ก็แล้วแต่คนนะเพราะว่าเนื้อเรื่องมันก็ยังไม่ได้เปิดเผยแบบการต่อสู้แบบเต็มๆออกมาซะเยอะเท่าไหร่อะไรแบบนี้ถูกไหมเพราะฉะนั้นเองผมก็คิดว่าเราไม่ได้มีความจำเป็นจะต้องมาเถียงกันให้โกรธกันหรือเคืองกันบางคนเนี่ยโอ้ยโอ้โหด่ากันมาเป็นพารากราฟเลยด่าไปด่ามามีคนแบบทะเลาะกันเต็มไปหมดเลยผมก็คิดว่าเราไม่เห็นต้องมาทะเลาะกันแบบนั้นเลยในเมื่อเราก็เป็นแฟนการ์ตูนเหมือนกันแล้วก็มานั่งวิเคราะห์กันสนุกๆใช้คำพูดคำจาดีๆกันดีกว่าไม่ใช่มาด่าสาดเสียเทเสียใส่กันนะเนาะวันนี้ก็เลยจะมาวิเคราะห์กันดีกว่านะครับว่าเฮ้ยใน3พลเอกตอนนี้เนี่ยมีใครเก่งที่สุดกันบ้างพลังคนไหนน่าจะเก่งที่สุดกันแต่ละคนเนี่ยก็พลังเวอร์กันหมดอะถูกไหมระดับพลเอกจะไม่เวอร์ได้ยังไงเลยครับอ่ะแต่เราจะไม่นับอาคาอินุนะครับเพราะผมคิดว่าอาคาอินุเนี่ยน่าจะเก่งที่สุด ในพลเอกแล้วล่ะในตอนนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นจอมพลไปละมันก็เกินพลเอกไปแล้วก็คิดว่าอ่ะเป็นด้วยความเป็นผู้บัญชาการกองทัพเรือด้วยอ่ะก็คิดว่าอาคาอินุเนี่ยแหละน่าจะเก่งสุดอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะซึ่งมันไม่มีอะไรที่มาพิสูจได้ถูกไหมจะบอกว่าแบบผลปีศาจอ่ะมันวัดกันไม่ได้อ่ะมันมีอะไรมากกว่านั้นเยอะนะครับผมฮาคิอะไรอีกเต็มไปหมดเลยโอเคเพราะฉะนั้นเราตัดอาคาอินุออกไปนะครับให้อาคาอินุมันอยู่แบบเหนือทุกคนไปเลยจากนั้นก็จะมี3คนให้ทุกคนเลือกกันนะครับผมนั่นก็คือตัวของคิซารุตัวของฟูจิโทระแล้วก็ตัวของเรียวคุกิวเรามาทวนพลังทั้ง3คนนี้กันหน่อยละกันนะครับไม่พูดถึงฮาคินะว่ามีฮาคิอะไรบ้างเพราะมันไม่ได้ปรากฏออกมานะครับแต่เอาเป็นว่าระดับการต่อสู้เนี่ยก็สุดยอดกันทุกคนนะครับพลังแต่ละคนเริ่มที่คิซารุเลยนะครับเป็นพลเอกมานานที่สุดใน3คนนี้มีผลแสงนะครับผมก็เรียกได้ว่าเปลี่ยนตัวเองให้เป็นแสงได้นะแค่นี้ก็โหดจัดๆแล้วนะครับแต่ผลแสงเองเนี่ยนะครับผมถ้าจะพูดกันแบบหลายๆคนก็บอกว่าโหแสงเนี่ยดูจะโหดไร้เทียมทานที่สุดในเรื่องแล้วแต่ในความเป็นจริงพอมันอยู่ในเรื่องจริงๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นเสมอไปนะแล้วทีนี้เองเนี่ยนะครับผมผลของฟูจิโฮระเองอ่ะก็เรียกได้ว่าจริงๆถ้าบอกว่าแรงดึงดูดอย่างเงี้ยนะครับผม มันก็สามารถดึงดูดแสงได้เหมือนกันนะครับอย่างหลุมดำอย่างเงี้ยถูกไหมก็ได้เรียกว่าเป็นมวลที่ควบแน่นมากๆจนมีแรงดึงดูดเยอะมากๆเพราะฉะนั้นเองเนี่ยการจะ define ความสามารถว่าผลไหนโหดกว่ากันเนี่ยคงทำได้ยากนะโอเคเราก็ได้บอกไปแล้วนะครับผมว่าพลเอกคนที่2อย่างฟูจิโฮระเนี่ยมีผลอะไรนั่นเองนะครับผลเนี่ยไม่ได้บอกแน่ชัดว่าอะไรแต่จากพลังที่เราได้เห็นมาก็คือการควบคุมแรงดึงดูดนั่นเองดึงอุกกาบาตมาใส่โลกได้โหดขนาดนั้นเลยนะครับแต่นอกจากฟูจิโฮระจะโหดแล้วเนี่ยนะครับผลของเรียวคุกิวก็โหดไม่แพ้กันเรียวคุกิวเนี่ยนะครับน่าจะมีผลเกี่ยวกับพืชนั่นเองสามารถเปลี่ยนตัวเองกลายเป็นพืชเป็นต้นไม้ซึ่งฟังดูแล้วอาจจะดูโหดสู้แบบแรงโน้มถ่วงหรือว่าอาจจะฟังดูโหดสู้แสงไม่ได้นะครับแต่จากความสามารถที่โผล่ออกมาเนี่ยมันโหดมากๆเลยเพราะว่าตัวของเรียวคุกิวเองสามารถดูดกลืนสารอาหารเหมือนที่ต้นไม้เนี่ยทำได้ด้วยนั่นเองนะครับและฉากการต่อสู้ที่โผล่ออกมาเนี่ยตัวของเรียวคุกิวเองก็ดูจะเป็นคนที่โหดสุดๆด้วยนั่นเองเพราะฉะนั้นเองเนี่ยนะครับใครดูจะโหดที่สุดกันถ้าถามตัวของผมนะครับผมคิดว่าแน่นอนละ2คนใหม่เนี่ยมันมาจากการเกณฑ์ทหารแบบพิเศษนะครับทั้ง2คนอาจจะเคยเป็นผู้มากฝีมือมาก่อนที่จะได้มาเป็นทหารเรืออยู่แล้วนะแล้วก็ได้มาเป็นพลเอกเลยถูกไหมก็เรียกได้ว่าตัวของคิซารุเนี่ยดูจะมีประสบการณ์ที่สุดนะครับแล้วก็เป็นพลโทเป็นอะไรมาก่อนเนี่ยคือมีประสบการณ์ในการต่อสู้กับโจรสลัดมาค่อนข้างนานเพราะฉะนั้นเองคิดว่านะครับผมถ้าต้องสู้กัน 1-1 เนี่ยคิดว่าตัวของคนที่เก่งที่สุดน่าจะเป็นคิซารุนะครับแต่จากนั้นเองเนี่ยนะครับผม1-1มันอาจจะเป็นเรื่องหนึ่งแต่ถ้าเอาใช้ในการไปกวาดล้างโจรสลัดทั้งกลุ่มเลยเนี่ยผมคิดว่าในมุมนั้นเองอ่ะตัวของเรียวคุกิวอ่ะอาจจะโหดยิ่งกว่านะครับเพราะว่าคิซารุอ่ะอาจจะถนัดในการสู้แบบเป็นคนๆหรือว่าโจมตีหลายคนในทีเดียวก็ทำมาแล้วนะครับแต่อย่างตัวของอารามากิหรือว่าตัวของเรียวคุกิวเนี่ยในตอนที่ไปถล่มกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรเราได้เห็นเลยว่าพลังของพืชเนี่ยมันสามารถโจมตีศัตรูได้ในหลายๆคนพร้อมกันแล้วก็สามารถดูดสารอาหารออกมาจนเรียกได้ว่าทำให้ศัตรูเนี่ยสู้ไม่ได้อย่างรวดเร็วเลยเพราะฉะนั้นเองถ้าในแง่ของการกวาดล้างเนี่ยผมคิดว่าด้วยอุปลักษณ์นิสัยและพลังเนี่ยตัวของเรียวคุคิวอาจจะใช้งานได้ดีกว่านะครับส่วนฟูจิโฮระเนี่ยยังเป็นคนที่มีแบบปริศนาในตัวค่อนข้างเยอะนะครับผมแต่เรียกได้ว่าเขาเป็นคนดีมากๆจริงๆคือเรียกได้ว่าเป็นคนดีกว่ากลุ่มหมวกฟางซะอีกอ่ะคือเป็นคนดีกว่าแบบทหารเรืออะไรพวกนี้คือเราจะบอกว่าคิซารุเป็นคนเลวแบบนี้ก็ไม่ได้นะครับเพราะเขาเองก็เป็นทหารถูกไหมเขาต้องทำตามหน้าที่และหน้าที่หลักๆของเขาเนี่ยก็คือการปกป้องอาณาจักรปกป้องระบบของรัฐบาลโลกเอาไว้โดยรวมเนี่ยมันก็คือเป็นคนดีนั่นแหละแต่เรียกได้ว่าพอเราถูกแบบเสนอเรื่องให้ดูจากอีกฝั่งหนึ่งอ่ะมันทำให้ดูเป็นคนเลวไปเลยเพราะว่าคิซารุเองเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นคนที่ชิวๆอ่ะแต่เขาก็มีความเด็ดขาดมากกว่าตัวของฟูจิโฮระมากๆแต่อย่างถ้าเทียบกับแบบตัวของเรียวคุกิวอ่ะเรียวคุกิวก็อาจจะเป็นทหารเรือที่แบบเฮ้ยดูมีความเด็ดขาดมากๆดูมีความโหดมากๆถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยคิซารุอาจจะดูเป็นคนที่แบบมีคุณธรรมในใจมากกว่าคือแบบตัวของเรียวคุกิวเนี่ยดูมีระดับแบบความเด็ดขาดแบบสุดๆเลยอ่ะอารมณ์แบบอาคาอินุเลยคือผิดเป็นผิดถูกเป็นถูกไม่มีการฟังเหตุผลใดๆทั้งนั้นแต่แบบว่าอย่างฟูจิโฮระเนี่ยนะครับผมคือแบบเฮ้ยเราไม่ได้ตัดสินคนแค่ว่าเขาเป็นโจรสลัดหรือเป็นทหารเรือ แต่ฟูจิโฮระเองดูที่ว่าคนคนนั้นเนี่ยเป็นใครเป็นตัวตนจริงๆมันเป็นใครมันเป็นคนดีคนเลวที่เป็นรายคนมากกว่าตรงนี้เองอยากจะเสริมให้ทุกคนด้วยนะว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะแบบโอ้โหเชียร์ฟูจิโฮระที่สุดเลยซึ่งผมเองก็ชอบมากๆในฉากที่แบบเดดโรซ่าผมร้องไห้แบบไม่รู้กี่รอบแล้วเวลาที่แบบเปิดมาเฉพาะฉากอนิเมะตอนนั้นนะที่แบบว่าเฮ้ยชาวบ้านชาวเมืองของเดดโรซ่าวิ่งเข้ามาช่วยลูฟี่ไม่ให้ถูกฟูจิโฮระจัดการอ่ะโอ้โหมันเป็นอะไรที่แบบดูแล้วน้ำตาไหลจริงๆแล้วฟูจิโฮระก็แบบเนี่ยรู้สึกไม่น่าทำให้ตัวเองตาบอดเลยอยากเห็นจริงๆว่าลูฟี่เป็นยังไงแต่โอเคตรงนั้นนะมันเป็นอะไรที่ดีมากๆก็จริงนะครับแต่ไม่ใช่ว่าการกระทำแบบฟูจิโฮระจะดีในทุกสถานการณ์คือในบางสถานการณ์เองเนี่ยอาคาอินุเองหรือว่าตัวของคิซารุเองอาจจะใช้ได้ผลกว่าด้วยซ้ำไปเพราะว่าเรียกได้ว่าถ้าจอมพลอย่างเงี้ยถ้าพลเอกอย่างเงี้ยมานั่งเห็นใจทุกคนน่ะโอ้โหมันคงไม่ต้องทำอะไรกันแล้วอะถูกไหมก็เรียกได้ว่าบางทีเนี่ยความเด็ดขาดก็ถือว่าอาจจะดูไม่ได้ยุติธรรมกับทุกคนแต่ถ้าเพื่อส่วนรวมเนี่ยมันอาจจะส่งผลที่ดีกว่าด้วยซ้ำไปอะไรแบบนี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วผมก็มีซีนหลายๆซีนที่แบบวันพีซทำออกมาได้ดีมากๆเลยแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ดูว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะมองแง่ลบกับทหารเรือเกินไปหรือว่ามองแง่ลบกับฝั่งของรัฐบาลเกินไปคือคนที่มันบงการรัฐบาลอยู่เนี่ยอาจจะเป็นคนไม่ดีไงหรือว่าอาจจะเป็นคนที่มี agenda อะไรบางอย่างแต่คนที่อยู่ใน chain of command นะมันก็ไม่ได้แปลว่าพวกเขาจะไม่ดีเสมอไปก็เรียกได้ว่ามันก็มีคนที่ดีแต่ก็มีความดีที่แตกต่างกันออกไปในหลายจุดอย่างตัวของฮันนิบาลอย่างเงี้ยในตอนที่แบบมาสู้กับลูฟี่แล้วเขาพูด speech ของเขาออกมาลองไปย้อนดูได้ฉากนั้นเป็นฉากที่กินใจผมมากๆอีกฉากนึงเลยโอเคอาจจะนอกเรื่องกันเกินไปแล้วเรากลับมาที่เรื่องพลเอกก็แล้วกันนะครับถ้าถามผมเองเนี่ยจากการวิเคราะห์เลยเนี่ยนะครับว่าใครเก่งที่สุดเนี่ยจากการที่ทุกอย่างที่เราได้พูดไปออกมานะไม่ว่าจะเป็นสไตล์หรืออะไรก็ตามแต่ผมคิดว่าคิซารุเองเนี่ยก็ยังเก่งที่สุดใน3คนนี้อยู่ดีนะครับเพราะว่าคิซารุเองเนี่ยมีประสบการณ์เยอะที่สุดนั่นเองนะครับผมแล้วรู้สึกว่าในเรื่องวันพีซเองอ่ะพลังผลปีศาจมันก็เรื่องนึงฝีมือการต่อสู้ก็เรื่องนึงนะครับแต่ประสบการณ์เนี่ยดูจะเป็นสิ่งที่แบบมันล้ำค่าการฝึกใช้หรือว่าการพลิกแพลงในสถานการณ์ต่างๆเนี่ยนะครับดูจะเป็นคีย์สำคัญในการที่ว่าเราจะสามารถเอาชนะหรือชิงความได้เปรียบกันมาได้ในเรื่องวันพีซค่อนข้างเยอะเลยก็เลยคิดว่าตรงนี้แหละน่าจะเป็นจุดนั้นซะมากกว่าแต่หลายๆตอนเราก็เห็นนะว่าแบบวันพีซสู้กันเนี่ยซัดที่กำลังอย่างเดียวเลยถูกไหมอ่ะซัดกันแม่งจนล่วงไปข้างอะอะไรแบบนี้ก็อ่ะคิดว่าอ่ะจริงๆถ้าเป็นแบบนั้นอาจจะเป็นตัวของเรียวคุกิวเองก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับแต่ถ้าให้ต้องฟันธงหนึ่งคนที่แบบคิดว่าน่าจะเก่งที่สุดเองยังไงผมก็คิดว่ายังเป็นคิซารุอยู่นะทุกคนคิดว่าเป็นใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาด้านล่างได้ก็แล้วกันยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วแล้วก็ขอย้ำอีกทีว่านี่เป็นเพียงบทวิเคราะห์มาพูดคุยกันสนุกสนุกตามประสาแฟนวันพีชเท่านั้นเองนะครับทุกคนคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์บอกกันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Manga World นะครับ